สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นจากบริษัทเบนเน็กนะครับ วัตถุประสงค์ในการทำครับก็จะเป็นสื่อการเรียนรู้แล้วก็แนะนำวิธีการใช้ตัวเครื่องนะครับ ที่ทางบริษัทเบนเน็กได้มีจำหน่ายให้บริการลูกค้าอยู่นะครับ ซึ่งตัวนี้ครับก็จะเป็นเครื่องทาบบัตรนะครับรุ่น MKV เครื่องรุ่นนี้เองเนี่ยนะครับมันจะเป็นระบบ Access Control นะครับ ลักษณะการใช้งานคือเอาไป ติดตั้งเพื่อควบคุมการเข้าออกผ่านประตูนะครับ ในชุดสาธิตนะครับที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับจะเป็นเครื่องทาบบัตรนะครับรุ่น MKV นะครับ แล้วก็ตัวกลอนแมกเนติก 600 ปอนด์นะครับ แล้วก็ตัวมัลติมิเตอร์นะครับ เพื่อแสดงแรงดันที่เราจ่ายให้กับวงจรนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ เราจะสังเกตว่าไม่มีจอ LCD ในการแสดงผลในการเข้าสู่เมนูนะครับ จุดที่เราจะต้องสังเกตนะครับก็คือ 1 ไฟแสดงสถานะ ซึ่งที่เราเห็นตอนนี้ติดเป็นไฟสีแดงนะครับ จะเป็นสถานะ standby นะครับ เป็นโหมดปกติที่รอการใช้งานที่เราเอาบัตรรอให้เราเอาบัตรมาทาบเพื่อทำการสั่งเปิดประตูนะครับ ข้างๆกันนะครับ นี้จะเป็นไฟแสดงสถานะเหมือนกัน นะครับ ในการที่เรา กดเข้าไปใช้งานในส่วนของเมนูการตั้งค่าบนตัวเครื่องนะครับ เราก็ต้องสังเกตในส่วนของที่ไฟแสดงผลตรงนี้นะครับ จะเป็นการกระพริบบอกนะครับ หรือ เป็นลักษณะของการส่งสัญญาณเสียงนะครับ ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเอาบัตรนะครับ บัตรนะครับที่เราต้องการจะ ทาบแล้วสั่งเปิดประตูนะครับ เมื่อเราลองเอาไปทาบนะครับ ในลักษณะเสียงดังตี๊ด3ครั้งเนี่ยนะครับ ตัวเครื่องเองเนี่ยก็ไปส่งสัญญาณบอกเป็นลักษณะของเสียงออกมานะครับ ว่า ไม่สามารถผ่านประตูได้ เป็นการปฏิเสธบัตรนะครับ เป็นการปฏิเสธบัตรใบนี้นะครับ ที่ไม่ยอมเปิดประตูให้ เนื่องจากว่าบัตรใบนี้ครับยังไม่ได้ถูกเพิ่มเข้าไปในระบบของตัวเครื่องทาบบัตรนั่นเองนะครับ ครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปทำการเพิ่มบัตรเข้าไปในระบบของเรานะครับ สิ่งที่เราจะต้อง ทำอันดับแรกหรือเลือกก่อนอันดับแรกก็คือว่า เราจะต้องเลือกรูปแบบนะครับ ทางผู้ใช้นะครับ จะต้องเลือกรูปแบบนะครับว่า เราจะใช้ บัตรในการเปิดประตูอย่างเดียว หรือเราจะใช้บัตรบวกรหัส หรือ จะใช้ได้ทั้ง2อย่าง จะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ครับตัวผู้ดูแลระบบเองนะครับ จะต้อง ทำการกำหนดให้กับตัวเครื่องนะครับ รับทราบนะครับว่าระบบที่เราจะใช้เนี่ยจะใช้ระบบการผ่านเปิดประตูลักษณะแบบไหนนะครับ ซึ่งในการจะบอกให้ตัวเครื่องรู้ได้อย่างไรก็คือการใช้กดรหัส โค้ดนะครับเป็นคำสั่งนะครับในการใช้เมนูต่างๆบนตัวเครื่อง อย่างยกตัวอย่างเช่น นะครับถ้าเราเลือกในเป็นรูปแบบที่1นะครับเราเลือกรูปแบบที่ 1 ในการเปิดปิดประตู รูปแบบที่ 1 ก็คือ เราสามารถจะใช้การ์ดหรือใช้รหัสผ่านก็ได้ในการสั่งเปิดประตู นะครับ ในรูปแบบที่ 1 เขาก็จะมีคำสั่งเป็นโค้ดก็คือโค้ด30นะครับตอนนี้เรามาดูกันนะครับเราจะบอกตัวเครื่องได้ยังไงนะครับวิธีการทำนะครับ เริ่มแรกเราจะต้องใช้คำสั่ง นะครับตัว passcode หรือตัว master code นะครับในการเปิดใช้ฟังก์ชันเมนูก่อนนะครับวิธีการคือกดดาว นะครับใส่รหัสผ่าน64ตัว กดด้วยปุ่ม sharp นะครับ ซึ่งในเมนูที่บอกว่าใช้การ์ดหรือรหัสผ่านจะเป็นรหัส30นะครับ จบเมนูด้วยปุ่ม sharp นะครับ เมื่อจบเมนูเสร็จให้กดปุ่มดาวเพื่อออกไปยังหน้า standby หรือหน้าเมนูหลัก นะครับพอเราสั่งให้ตัวเครื่อง รู้แล้วว่าระบบที่เราใช้คือใช้ได้ทั้งสองแบบจะใช้การ์ดก็ได้หรือใช้กดรหัสผ่านก็ได้คราวนี้เราก็มาเริ่มการเพิ่ม บัตรผู้ใช้ไปในระบบได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูในรูปแบบที่1กันครับก็คือใช้การ์ด or PIN นะครับหรือใช้การ์ดหรือใช้ตัวรหัสผ่านในการสั่งเปิดประตูนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับวิธีการเข้าสู่เมนูในการเพิ่มบัตรนะครับวิธีการคือ กดปุ่มดาวนะครับที่หน้าเครื่องนะครับใส่รหัสผ่านนะครับ1 2 3 4จะเป็น6 4ตัวนะครับตามด้วยปุ่ม sharp เข้าเมนูแล้วก็ตามด้วย เมนูในการเพิ่มบัตรนะครับใช้เป็นรหัสหมายเลข1หรือเมนูที่1กดเข้าไปสังเกตนะครับไฟสีเขียวก็จะติดแสดงนะครับเมื่อไฟสีเขียวติดเราเอาบัตรทาบนะครับเราสามารถทาบบัตรแบบต่อเนื่อง ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมดบัตรใบสุดท้าย เมื่อเราเพิ่มบัตรเสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่ม sharp นะครับเพื่อเป็นการจบเมนู นะครับไฟยังกระพริบ ในลักษณะของไฟกระพริบลักษณะนี้นะครับ จะเป็นการรอคำสั่ง เข้าสู่เมนูอื่นๆที่เราต้องการจัดการต่อไป ถ้าเราไม่มีการเพิ่มบัตรหรือไม่มีการใช้เมนูถัดไปให้เรากดปุ่มดาวนะครับ เพื่อเป็นการออกจากเมนู สังเกตว่าไฟในสถานะปกติของตัวเครื่องนะครับ ก็จะติดสว่างตลอดจะไม่มีการกระพริบ ถ้าเมื่อไหร่ที่กระพริบหมายความว่าตัวเครื่องเองรอคำสั่ง นะครับ ในการจะเปิดใช้เมนู ของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าบัตรที่เราทาบเข้าไปสามารถสั่งเปิดประตูได้หรือเปล่านะครับ เรามีทั้งหมดอยู่ 3 ใบนะครับ สังเกตนะครับว่าตอนนี้เราต่อวงจรเอาไว้นะครับ ไฟเลี้ยงกรอนนะครับ ไฟสีแดงแสดงสถานะการทำงานของตัวกรอน ตัวกรอนดูดอยู่ครับ มันไม่สามารถจะออก จากกันได้นะครับ ตัวที่มิเตอร์นะครับ แสดงแรงดันนะครับ ไฟที่เลี้ยงอยู่ในวงจรนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเรามาลองทาบดูบัตรใบที่ 1 กันนะครับ ทาบ ปั๊บเห็นไหมครับ สัญญาณไฟจะกลายเป็นสีเขียวนะครับ ดูที่มิเตอร์ไฟจะถูกตัด นะครับ จะกลายเป็น0นะครับ สังเกตดูดีไฟที่ตัวกรอนนะครับ จากสีแดงจะดับไป เราลองใบที่ 2 ทาบดูครับ ครับ เป็นสีเขียวนะครับ มิเตอร์กลายเป็น0ไฟที่ตัวกรอนถูกตัด นะครับ ไฟตัวนี้จะถูกหน่วงเอาไว้ณระยะเวลาหนึ่งตามที่เราตั้งเอาไว้บนตัวเครื่องนะครับ พอถึงเวลาที่เรากำหนด เขาจะปล่อยไฟมาเลี้ยงตัวกรอนให้ทำงานต่อนะครับ ระบบการทำงานจะเป็นลักษณะแบบนี้ ถ้าใบที่ 3 สั่งเปิดประตู นะครับ ในขั้นเมนูต่อไปเดี๋ยวเรามาดูการเพิ่มผู้ใช้ในเครื่องโดยที่ ไม่ได้ใช้บัตรนะครับ เราจะใช้วิธีการกดรหัสผ่านนะครับ วิธีการนะครับ เราจะใส่ป้อน user ID เข้าไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านของ user ID คนนั้นเข้าไปในการสั่งเปิดประตูนะครับ เรามาดูกันครับ วิธีการทำนะครับ เพิ่ม user ID โดยที่ไม่ใช้บัตรนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่ตัว passcode เข้าไปนะครับ เพื่อจะเข้าสู่เมนูในการเพิ่มผู้ใช้เข้าไปกดดาวครับ กดรหัสผ่าน 4 ตัว นะครับ แล้วก็กด sharp นะครับ ตัวอย่างนี้ผมจะเพิ่มเป็นตำแหน่งที่ 10 แล้วกันนะครับ user ID ที่ 10 นะครับ ใช้รหัสผ่านนะครับ ผมใช้ใส่รหัสผ่านเป็น 2 4 ตัว นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม sharp อีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อออกจากเมนูนะครับ แล้วก็กดปุ่มดาวอีกครั้งหนึ่ง ออกจากเมนูเข้ามาหน้า Standby นะครับ คราวนี้เรามาดูวิธีการใช้งานครับ กรณีที่เราไม่ได้ใช้บัตรนะครับ ให้เราใส่ ตัว user ID ของเรานะครับ ซึ่งเราจะต้องจำได้นะครับ เป็น ID ที่เท่าไหร่ครับ ID ที่ 10 กดเข้าไปนะครับ กดปุ่ม sharp ใส่รหัสผ่านนะครับ 2 4 ตัว กดปุ่ม sharp ครับกรก็จะตัดนะครับ ไฟเลี้ยงก็จะตัดกรก็จะตัดไปนะครับครับ วิธีการเพิ่มผู้ใช้นะครับในรูปแบบที่2นะครับ ในรูปแบบที่2เนี่ยจะเป็นการเพิ่มผู้ใช้โดยใช้บัตรทาบนะครับ บวกกับรหัสผ่านในการสั่งเปิดประตูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันครับ เข้าสู่เมนูนะครับ กดปุ่มดาวนะครับ กดเลข 6 รหัสผ่าน 4 ตัวนะครับ กดปุ่ม sharp นะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราไปกดเลือกเมนูที่ 31 นะครับ กดปุ่ม sharp เมนูที่ 31 นี้จะเป็นเมนู เป็นการกำหนดให้ตัวเครื่องใช้บัตร ร่วมกับรหัสผ่านนะครับ เมื่อกดเมนู 31 เสร็จแล้วให้เราทำการเพิ่มบัตรใบนี้ครับ เข้าไปกดเมนูที่ 1 ก็คือการเพิ่มบัตรนะครับ เอาบัตรเราทาบปั๊บนะครับ กดปุ่ม sharp อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นการยืนยัน ไฟก็จะกระพริบนะครับ ไฟจะกระพริบ รอคำสั่งต่อไป ถ้าไม่มีคำสั่งต่อไป เรายกเลิกคำสั่ง ไม่มีคำสั่งต่อที่จะใช้งานนะครับ กดปุ่มดาว ออกไปที่หน้า standby นะครับ สังเกตดูครับว่าเวลาที่เราเอาบัตรทาบนะครับ ไฟจะกระพริบเป็นสีแดงนะครับ เนื่องจากว่า ตัวเครื่องรอให้เราใส่รหัสผ่านนั่นเอง แต่บัตรใบนี้ครับยังไม่ได้ถูกใส่รหัสผ่านเข้าไป ในการใส่รหัสผ่านให้กับบัตรใบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องเข้าเมนู ระบบนะครับ ให้เรานะครับวิธีการทำให้เรากดปุ่มดาวนะครับที่หน้าเครื่องนะครับ กดปุ่มดาวนะครับ ไฟจะกระพริบให้เราเอาบัตรทาบ เมื่อทาบเสร็จแล้วให้เรากดเลข 1 2 3 4 กด sharp นะครับ ใส่รหัสที่เราต้องการ 1 2 3 4 กด sharp กดไปนะครับ รหัสผ่าน กด sharp สังเกตดูนะครับ ตอนนี้สถานะไฟของกลอนยังล็อกอยู่นะครับ สถานะกลอนยังล็อกอยู่ มีไฟมาเลี้ยงกลอนนะครับ มีไฟเลี้ยงวงจรอยู่ นะครับ เราเอาบัตรทาบ นะครับ หลังจากทาบเสร็จให้เราใส่รหัสผ่าน เห็นไหมครับ ก็ทำการตัดกรอนเรียบร้อย นะครับ ลักษณะในการเพิ่มผู้ใช้ในรูปแบบที่ 3 ครับ ก็จะเป็นใช้ บัตรอย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถจะใช้ตัวรหัสผ่านได้นะครับ ไม่สามารถสร้างรหัสผ่าน หรือใช้รหัสผ่านควบคู่กับบัตรได้นะครับ เรามาดูวิธีการทำนะครับ วิธีการทำก็จะเหมือน กันในแบบรูปแบบที่ 1 นั่นแหละครับ เริ่มต้นครับกดปุ่มดาวนะครับ ใส่รหัสผ่าน กดปุ่ม sharp นะครับ กดเมนู 3 2 นะครับ เป็นกำหนดการใช้บัตรอย่างเดียว แล้วก็กดปุ่ม sharp นะครับ ถ้าต้องการเพิ่มบัตรเลยให้กดเมนูที่เลข 1 อีก 1 ครั้งนะครับ เอาบัตรอ่าน นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม sharp กดปุ่มดาวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ไฟก็จะ standby เป็นสีแดงนะครับ รอให้เราเอาบัตรมาทาบ เห็นไหมครับ บัตรทาบเสร็จนะครับ ระบบก็จะตัดไปที่กรเราก็สามารถเปิดประตูได้นะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็จะเป็นศูนย์ไฟที่เลี้ยงกลอนก็จะเป็นศูนย์นะครับจะอีกหนึ่งเมนูที่เรามีโอกาสที่จะได้ใช้ก็คือ ในส่วนของคำสั่งในการลบบัตรวิธีที่1นะครับถ้าเรามีบัตรอยู่ นะครับเราสามารถจะเอาบัตรไปทาบที่ตัวเครื่องเพื่อทำการลบบัตรใบนี้ออกไปได้เลย นะครับแต่กรณีที่เราไม่มีบัตรนะครับไม่มีบัตรตัวนี้อยู่แล้วกรณีที่ เกิดเหตุการณ์ว่าบัตรใบนี้สูญหายนะครับเราต้องการจะลบบัตรใบนี้ไม่ให้อยู่ในระบบไม่สามารถผ่านประตูได้ นะครับเราจำเป็นจะต้องทราบตัวที่เป็นตัว user ID ของบัตรซึ่งตัว user ID ของบัตรเนี่ยนะครับ เราจะต้องมีการจดบันทึกเอาไว้นะครับว่าบัตรแต่ละใบเนี่ยนะครับมีตัว user ID ประจำบัตรของเขาเป็นหมายเลขอะไรเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันครับ เดี๋ยวเราจะเอาบัตรใบนี้ครับมาทำการลบผ่านหน้าเครื่องนะครับวิธีการทำก็คือ กดเข้าเมนูระบบไปครับ กดดาวนะครับกดรหัสผ่าน กดชาร์ปนะครับ กดเลข2นะครับเป็นเมนูสั่งลบ เราก็เอาบัตรมาทาบ เสร็จแล้วกดปุ่มชาร์ปกดปุ่มดาว เห็นไหมครับ ตัวระบบจะปฏิเสธละ เห็นไหมครับบัตรใบนี้ก็จะไม่สามารถผ่านประตูได้นะครับต่อไปนะครับเป็นวิธีการลบในรูปแบบที่2ในลบในรูปแบบที่2เนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้ตัว user ID ของการ์ดใบนี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ผมจะเพิ่มบัตรใบนี้เข้าไปในระบบแล้วกำหนดตัวที่เป็น user ID ให้กับบัตรใบนี้นะครับ วิธีการทำนะครับ กดผ่านเมนูเข้าไป กดชาร์ปนะครับเราต้องการเพิ่มนะครับเพิ่มบัตรใบนี้กดเมนูเลข1นะครับ เป็นการบอกว่าเป็นการเพิ่มบัตร กดครั้งที่2ผมจะเพิ่มบัตรใบนี้ในตำแหน่งที่10นะครับผมกด10กดชาร์ป เสร็จแล้วเอาบัตรทาบ กดชาร์ป กดดาวนะครับ อีกครั้งหนึ่งก็จะออกมาหน้าเมนู Standby นะครับบัตรใบนี้นะครับเดิมถูกแอดไปในระบบ สามารถเปิดประตูได้นะครับ เปิดประตูได้ ครับถ้าเกิดเหตุการณ์ว่าบัตรใบนี้ไม่อยู่แล้วนะครับ แต่เราทราบตัว user ID นะครับเราสามารถสั่งลบได้นะครับ โดยวิธีการก็เหมือนเดิมครับกดเมนูเข้าไปใส่รหัสผ่าน กด sharp นะครับ กดเลข2เพื่อยืนยันนะครับ ว่าการลบบัตรเรารู้เลข ID ID ที่ 10 กด 0 กด sharp กดดาว นะครับ เสร็จแล้วเอาบัตรมาทาบ โทษทีครับ ไฟยังกระพริบอยู่ กดดาวอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้อยู่หน้า standby นะครับ เอาบัตรมาทาบนะครับ เวลาที่บัตรใบนี้นะครับ มีใครเก็บได้นะครับ เอามา มีใครเก็บได้นะครับ แล้วเอามาทาบ นะครับ ก็ไม่สามารถจะผ่าน ระบบไปได้ ไม่สามารถจะ เปิดประตูเข้าไปได้เมนูที่ เราจะต้องใช้งานด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คือ ในส่วนของที่ การเปลี่ยนนะครับ ตัวรหัส passcode ของตัว Master Code นะครับ ที่ทางโรงงานนะครับ มีการกำหนดตัว Master Code มาให้ก็คือเลข 6 4 ตัวนะครับ อันนี้ทุกเครื่องนะครับที่มาจากโรงงานจะเป็นรหัสเดียวกัน เวลาที่เราไปติดตั้งนะครับ ในใช้งานจริงนะครับ หลังจากที่เรา set up ระบบเสร็จแล้ว เพิ่มบัตรเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราคิดว่าเราต้องการระบบความปลอดภัยที่มากขึ้น ไม่อยากให้ใครรู้รหัสผ่าน ที่เป็นรหัสผ่าน มาตรฐานจากโรงงาน เราก็สามารถจะเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีการเปลี่ยนรหัส ผ่านนะครับ รหัสผ่านเดิมจากโรงงานให้เป็นรหัสตัวใหม่ แต่เมื่อเราเปลี่ยนแล้วนะครับ เราจะต้องจำไว้ด้วยนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่สามารถเข้าไป แก้ไข ในส่วนของเมนูในตัวเครื่องได้นะครับเรามาดูวิธีการทำกันนะครับ ตอนนี้นะครับหน้าเครื่องนะครับจะอยู่ในส่วนของหน้า Standby ไฟแสดงสถานะนะครับ จะติดตลอดนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราก็เข้าไป ใช้ผ่านโดยใช้รหัสตัวเดิม ผ่านเข้าไปในเมนูก่อนนะครับ กดดาวครับ กด 6 นะครับ 4 ครั้งกด sharp นะครับ นี้ต้องเมนูคำสั่งในการแก้ไขนะครับ เราจะใช้ เลข 0 นะครับ เสร็จแล้วให้เรากดรหัสผ่านใหม่ ผมยกตัวอย่างผมเป็น 1 4 ตัวแล้วกัน กด sharp นะครับ ยืนยันอีกครั้งหนึ่ง กด sharp นะครับ กดดาว นะครับ คราวนี้หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะครับ เรามาลองดูกันครับว่า รหัสเลข 6 4 ตัวเราจะยังใช้ได้หรือเปล่านะครับ กดดาวนะครับ กด 6 4 ตัว กด sharp นะครับ ระบบจะมีเสียงเตือนเป็นเสียง ออกมาติ๊ดติ๊ดติ๊ดเป็นการปฏิเสธเข้าระบบไม่ได้นะครับ เราลองใส่รหัสผ่านตัวใหม่ที่เราตั้งนะครับ กดดาว 1 4 ตัว กด sharp เห็นไหมครับ รอคำสั่งไฟแสดงสถานะ ใหม่ทีนะครับ สังเกตดูครับ หน้าจอ standby อยู่นะครับ กดรหัสผ่าน ตัวเก่านะครับ จะใช้ได้ไหม กด sharp สังเกตนะครับ จะมีเสียงดังติ๊ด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 แล้วไฟจะไม่กระพริบรอคำสั่งเห็นไหมครับ ไฟจะกลับมาหน้า standby เหมือนเดิม เอาใหม่ครับ ลองกดรหัสตัวใหม่ที่เราตั้ง กด sharp เห็นไหมครับ จะมีเสียงแค่ติ๊ดเดียว แล้วไฟสถานะจะรอให้เราป้อนเมนูคำสั่งต่อไปในการทำงานของตัวเครื่องนะครับ แค่นี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นของเราเองได้แล้วนะครับ
เรามาสรุปวิธีการใช้เครื่องทาบบัตรรุ่น MKV กันนะครับ ก็สำหรับผู้ดูแลระบบหรือช่างที่ติดตั้งนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับลำดับที่ 1 ก็คือ เราจำเป็นจะต้องเลือกนะครับ รูปแบบในการสั่งเปิดประตูนะครับ รูปแบบในการสั่งเปิดประตูก็มีทั้งหมด 3 รูปแบบนะครับ รูปแบบที่ 1 ก็คือ สามารถจะใช้บัตรทาบเปิดประตู หรือใช้กดรหัสผ่านก็ได้นะครับ ในรูปแบบที่ 2 ก็คือใช้บัตรร่วมกับรหัสผ่านในการสั่งเปิดประตู ในรูปแบบที่ 3 ก็คือใช้บัตรอย่างเดียวในการสั่งเปิดประตูนะครับ ข้อแนะนำที่ 2 ในการเพิ่มผู้ใช้เข้าไปในระบบ ไม่ว่าจะเป็นบัตร หรือวิธีการกดรหัส ทางผู้ดูแลระบบควรจะมีการจดบันทึกตัว User ID ของบัตรหมายเลขนั้นเอาไว้ ในกรณีที่บัตรสูญหาย หรือเราต้องการลบผู้ใช้ในระบบออก เราจะสามารถทำได้โดยง่ายนะครับสำหรับท่านที่มีข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรที่แสดงอยู่ในขณะนี้ได้เลยครับ ทางเราจะลงรายละเอียดเพิ่มเติมและช่องทางการติดต่อ และเว็บไซต์ของบริษัทเบนเน็กไว้ใต้คลิปวิดีโอท่านสามารถจะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ